안녕 สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับการ reaction กันอีกครั้งนะคะ แล้วใน EP นี้เราจะมา reaction เพลง Last Dance ของ G IDLE ซึ่งได้ปล่อยออกมาได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วเราก็ยังไม่ได้ดู MV เลย แต่คือเคยฟังเพลงมาก่อน ก็เลยแบบอยากจะดู MV ว่าจะเป็นยังไงบ้าง คืออันนี้เหมือนจะเป็นซิงเกิลอะไรสักแบบปล่อยช่องทางไหนสักอย่างนี่แหละเนาะเราก็ไม่รู้เหมือนกันยังไง ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกมาได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชม MV เพลง Last Dance ของ G IDLE พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ 1 2 3
죽을 듯이 또 울어도 찢어질 듯이 불러도 벼랑 끝에 서 있어도 더 이상 상관없는 걸. 여리한 그 자태 붉어진
MV ดูมีความลึกลับ
숨은 막 턱 끝까지 차올라 어느새 깊게 드리워진 밤 심장은 뜨거워. She got the bomb. 얼음처럼 차가웠 지
คือมียอนสวยมาก
아무렇지 않은 듯이 거친 땅을 딛고 나와 세상을 밟았지. 바보처럼 순진했지. 뭐야 홀려버린 듯이 이미 빠져버린 게임 난 멈출 수 없었지. Oh 이제 나 집으로 돌아 와
นี่ก็คือแบบดีมาก
멈 추지 마. 빛으로 달려가. 이대로 영원한 시간 속에 머물 러
คือแบบ แล้วก็ต่อด้วยท่อนของจียอนก็คือแบบสุดจริง
더 이 상 그 녀 는 없어. 온종일 last dance. Yeah. Oh, yeah. 온종일 last dance. Yeah. Oh,
คือโทนสีแบบตัว
yeah.
MV มีความลึกลับ
온 종일 last dance.
แล้วแบบ ทำนองก็ส่งเสริมความลึกลับไปอีกอะ
얼어라로 물들은 그 밤에 심장은 멈추고 난 깨어나네. 빛이 쏟아지고 공기는 우리를 집중해. 발이 달아오른 붉은색 음악이 필요해. 아침이 다가 오면 나는 내 이 름 이렇게 발에 불이 나도록 춤춰 이 밤을 다 태우게.
แบบของจียอนคือแบบ สุดจริง
순진했지 뭐에 흘려버린 듯이 이미 빠져버린 게임 난 멈출 수 없었지. 얼음처럼 차가웠지. 아무렇지 않은 듯이 거친 땅을 뛰고 나와 세상을 밟았지.
คิดถึงโฆษณของ
Oh
G-IDLE
집으로 돌아와 멈추지 마. 빛으로 달려가. 이대로 영원한 시간 속에 머물러. 더 이상 그녀는 없어. 온종일 last dance. Yeah. Oh, yeah. 온종일 last dance. Yeah. Oh, yeah. 온종일 last dance.
คือ อย่างที่บอกไปคือ MV มีความลึกลับแต่ก็มีความน่าค้นหาไปด้วยอะ ประกอบกับตัว G-IDLE ทุกคนก็คือดีงามแล้วเสียงของทุกคนคือสุดแบบสุดจริงๆ
Smash.
โอ้ แต่ถือว่าฉากสวยนะ หลังจากที่ดูเพลง Last Dance ของ G-IDLE จบไปก็คือ MV มีความลึกลับ แล้ว ตัวสมาชิกแต่ละคนคือ ดีงามมากๆ คือชอบเสียงของทุกคนเลยใน MV เพลงนี้ก็คือชอบทุกคนแล้วก็ชอบเสียงของ ทุกคนมากๆด้วย คือ ทำนองก็แอบจะมีความแปลกๆอยู่บ้าง แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ สำหรับเราเนาะทั้งแบบ ตัวมีทั้งตัวเพลงแล้วก็ตัวทำนองก็คือ โอเค ถือว่า ดีดีอยู่ดีจริงๆ คือจัดอยู่ในโหมดที่ว่าดี แล้วก็ คือสาวๆใน MV คือสวยมาก แล้วก็โทนสีใน MV ความลึกลับน่าค้นหาเหมือนแบบ เรา ดู เหมือนกำลังดูพวกแบบซีรีส์หนังสยองขวัญอะไรเงี้ยแต่ ก็จะ มีความแบบฉากสวยแบบอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะ อันนี้แบบเราไม่รู้ว่าจะตีความยังไงเนาะ แต่โดยรวมถือว่าดี ถึงจะมีทำนองที่แบบแปลกๆแบบไม่คุ้นหูไปบ้าง แต่ก็โอเคอยู่ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กับ G-IDLE ด้วยนะคะ เข้าไปรับชม MV นี้ได้ที่ช่อง YouTube Official เนาะ คือลองพิมพ์ชื่อเพลง Last Dance เข้าไปดูแล้วก็ คลิกเข้าไปดู MV กันเยอะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีอะไรที่ผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ อันยอง